เป็นอีกหนึ่งยี่ห้อที่น่าใช้นะครับสำหรับ เอส เอ็ม เอส อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับ วันนี้พอดีมีของรถสิบล้อเข้ามานะครับ ที่ผมเคยบอกว่าถ้าเป็นรถสิบล้อเนี่ยความแข็งแรงของเขาเนี่ยต้องยกให้เขาเลยนะครับ ทีนี้ความแข็งแรงที่ผมบอกเนี่ยมันคือตรงไหนวันนี้เราจะมาให้เพื่อนๆดูเลยว่าไอ้ที่ผมบอกว่าแข็งแรงเนี่ยมันคืออะไรตรงไหนบ้าง ก็คือเรามาเริ่มกันที่ตรงสปริงนะครับ ตรงนี้จะเป็นสปริงหุ้มนะครับคำว่าสปริงหุ้มก็มันก็คือตรงนี้นะครับ มันจะหุ้มประมาณนี้แล้วสปริงข้างในก็คือเป็นสองชั้นนะครับ <coughs> แล้วหมุดดีเบสเนี่ยครับไอหมุดพวกไอเนี้ยของยี่ห้อนี้ค่อนข้างจะทำมาหนานะครับ แล้วก็ดีดีเบสตรงนี้จะให้มารอบเลยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างถี่นะครับ แล้วก็ตัวของดีเบสก็ค่อนข้างจะมีขนาดที่โตนะครับ ไอรุ่นนี้จะเป็นรุ่นผ้าผ้าบวกถ่าน ก็คืออันนี้ผ้าอันนี้ถ่านนะครับ สลับเว้นอย่างนี้นะฮะก็คือแล้วส่วนตัวเนื้อผ้าเนี่ยก็ผสมทองแดงค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ มองจากสายตาก็น่าจะรู้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะ นี่เห็นไหม ดูดีเบสของเขานะครับ ให้มาแบบโอ้โหโคตรพ่อโคตรแม่ดีเบสเลยครับ ย้ำมาแบบอือหือนะฮะ นี่แบบนี้นะครับ ของรุ่นนี้จะเป็นของ Hino Sumo นะครับ หน้าคลัตช์ของเขาก็คือ สิบห้า นิ้วนะฮะ ทีนี้เหตุผลที่เขาทำอย่างนี้ก็ก็เพราะเวลาถ้าเกิดเป็นพวกรถดินเนี่ย เวลาเราบรรทุกดินเนาะ จังหวะที่เราถอนออกตัวเนี่ย จังหวะที่มันมีรถการติดหล่มอะไรเงี้ย จังหวะถอนตัวปุ๊บ มันก็ต้องใช้เป็นที่สปริงหุ้ม ถ้าไม่สปริงหุ้มเนี่ย จังหวะเราถอนตัวเนี่ย ถ้าเป็นสปริงธรรมดาเนี่ย สปริงตัวนี้ก็อาจจะกระเด็นออกมาได้นะครับ เอส เอฟ เอฟ ก็เลยตัดปัญหาคือทำเป็นสปริงหุ้ม แล้วก็เป็นสปริงสองชั้นมา เพื่อจะได้มีอายุการใช้งานที่ทนกว่าเดิมนะครับ แต่บางยี่ห้อเขาก็ทำเลียนแบบมาแหละ จะเป็นสปริงหุ้ม แต่ว่าถ้าเกิดยี่ห้อเก่าเก่าแก่และดั้งเดิมก็เป็นประมาณนี้นะครับ ความแข็งแรงของเขาแข็งแรงมากนะครับ ก็ยี่ห้อนี้ก็หาซื้อได้ตามร้านอะไหล่ทั่วๆไปเนาะนะครับทำทั้งรถกระบะทั้งรถสิบล้อเนาะ แต่ว่าเดิมทีก็เป็นยี่ห้อเก่านมนานอย่างที่ผมบอกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากเฉยๆครับสำหรับรถสิบล้อเผื่อใครอยากดูก็ทักเข้ามาถามได้อยากดูรุ่นไหนก็เดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ ใครเห็นว่าคลิปผมมีความรู้ก็ฝากกดติดตามให้นิดนึงนะครับ จะได้ทำคลิปให้เพื่อนๆดูทุกวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้แผ่นคลัตช์ เอส เอ็ม เอส สำหรับรถสิบล้อครับ